หยิบยืมภาพยนตร์ร่วมกับล้มละลายโปรดักชั่น
คุณรวยอยู่แล้วตอนนี้คุณมีรายการเยอะคุณมีพรีเซนเตอร์
เฮ้ย
ผมเห็นแก่คุณพุทธังสังฆังอะไร
พุทธังอภิมหาอมตะนิรันดร์การ
พุทธังสรณัง
ผมเห็นแก่อย่างนี้แหละ
ผมได้ข่าวคุณมีโฆษณาขายของด้วยใช่ไหมฮะ
โอ้ยโฆษณาเยอะแยะเลย
ขายอะไรฮะ
ก็ขายพวกครีม
แล้วจะดูได้ที่ไหนโฆษณาดูได้ที่ไหนฮะ
ก้นขาว เอาก็ดูตามโฆษณาทั่วไป YouTube อยู่อะไรมีเยอะแยะในสถูปอะไรก็มี
คุณมีให้ดูไหมฮะ
YouTube
เราชอบอ่ะ
มีดิมี
อยู่ไหนฮะ
อยู่ในที่เปิดแล้ว
ขยันไปให้ทีมงานซะด้วย
ให้ทีมงานอีกแล้วเหรอ
โอ้โหตาย
ให้ทีมงานไปแล้ว
โอ้โหคุณนี่ขยันให้ทีมงาน
ตายเลย ยังไง
เอาไปดูไปดู
ขอดูได้ไหมฮะ
ดูได้
ดูครีมที่เขาประกาศ
ได้
ตอนนี้เขารวยมากดูเขา
ครีมประกาศ
ได้
ประกาศครีมดู
ดู
อ่าเปิดดูครับถึงครับ
ดูครับ
มาแล้วนี่ไง
โอ้โหเต้นอย่างไรเนี่ยเป็นไง
โอ้โหได้สวยนะโอ้โห
ลีลา
ทำไมหนูไม่เห็นอะไรเลยอ่ะ
นะ
ไม่เห็นนะ
คุณดูก็ดูใน
สมมุติเอาหน่อยดิ
อะไรไม่เห็นเหรอ
จอเนี่ยเห็นไหม เต้นสวย
อ๋อ
หันหลังหนึ่งสองสามแวบ
เฮ้ยเป็นไง
ดูไม่ได้
เฮ้ย
เฮ้ยอะไรวะ
เฮ้ย
เป็นไงเป็นไง
อะไรวะ
ดูไม่ได้อ่ะ
ไม่เห็นเลยว่ะ
ตกใจตกใจเฮ้ย
เฮ้ย
ไง
โอ้อะไรวะเนี่ย
ไง
โอ้เดี๋ยว
เฮ้ยตามไม่เห็นผมมองอยู่อ่ะ
เฮ้ย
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 มันไงวะจะ
เฮ้ยโอ้โห
โอ้โห
ไปดู
เฮ้ยมันสนุกขนาดนั้นเลยเหรอวะ
ถึง
ไม่น่าเชื่อด้วย
เอาใช่ดิ
มึงจะเชื่อผมดิ
นั่น
เป็นไงเป็นไง
ทำไมมันสนุกขนาดนั้นวะเนี่ย
ครีมทาก้นขาวแต่ทำไมก้นคุณดำปีเลย
ครับ
คนดำ
อันนั้นน่ะ
โอ้โหเห็นไหมเมื่อกี้เห็นตกใจไหม
ไม่เห็น
มันไม่เห็นเห็นไหม
ที่อยู่ในกล้องเมื่อกี้ที่เขาเต้นคุณไม่เห็นเหรอ
ไม่จะ ไปดูกันถึงครับ
อ่ะดูทีดู
หนึ่งสองสามวุบ
ถึงครับ
เป็นไง
เฮ้ยเห็นไหม
อุ้ย
เป็นไง
เห็นไหม
สุด
เห็นไหม
อะไรอะ
ยอด
เห็นเปล่า
อะไรมันไงมันไง
เห็นไหมเห็นก้นเขาไหม
เฮ้ยมันไม่เห็นเลยตัว
ก็นี่ไง
เห็นไหมเห็นก้นเห็นก้นไหมเห็นก้นไหมเห็นไหม
เห็นก้นไง
ไม่เห็นไม่เห็น
เห็นไหมเห็นไหม
ไอ้ เนี่ยได้หัวที่อะไรมึงอ่ะ
เห็นไหม เห็นไหม
ไม่เห็น
เอาไม่เห็น
เออไม่เห็นก็ไม่เห็น
เขาจะเห็นแล้วบอกเห็น
ที่คุณพุทธัง คุณพุทธังคุณมาเล่นกับผมนี่
กูจะทันจะทัน
ผมจะบอกตามตรงผมไม่น่าเอาเข้ามาเลย
เอานะ
แต่ถือว่าเขา โฆษณาเมื่อกี้นี้
เออ
เอ๊ะ
เป็นไง
ทำไมคุณบอกว่าทาครีมก้นจะขาวแต่เมื่อกี้เห็นก้นคุณดำปีเลย
อันนั้นเป็นเทปที่บอกกล่าวว่าถ้าหากว่าไม่ใช้ตูดจะดำอย่างนั้น
อ๋อ
โอ้ ถ้าใช้แล้วต้องใช้อันนี้จะขาว
ตูดเสียชัด
ถ้าไม่ใช้จะดำอย่างนั้น
จะดำอย่างนั้น
โอ
ถ้า
้
อ๋อ
ใช้จะทำให้ดากขาวดาก ตูดขาว
โอ้ต้อง
อืม
โอ้ไม่ออกตัว
ใช้ครีมอย่างนี้
ใช้ครีมอย่างนี้
ฝากกด Subscribe ด้วยนะคะ